สวัสดีค่ะ MaleeMeekong วันนี้จะมารีวิวคอนเสิร์ต sidebyside คอนเสิร์ตนะคะ เป็นคอนเสิร์ตของ brightwin ที่จัดขึ้นเมื่อวันที่ 24 ธันวาคม 2565 ที่ Impact Arena เมืองทองธานี ซึ่งอันนี้ ทุกคน เหมือนโบเกอร์ไหมเหมือนโบเกอร์ บัตรนะคะ ไม่ถูกไม่แพง 2,000 นะคะ เป็นบัตรดอยนั่นเองนะคะ อย่าหาทำนะ สวยอยู่นะ เห็นมุมกว้างนะคะ ก็จะเห็นแสงสีเสียงแบบจัดเต็มมาก เราไม่เน้นใกล้ เราเน้นชมวิว <laughs> นะคะ ก็เอาอย่างนี้พูดถึงตั้งแต่ตอนแรกเลยที่ไปถึงที่ Impact ใช่ไหมก็ไปหาที่จอดรถใดๆนั่นเอง ที่จอดรถก็เต็มค่ะ เพราะว่าด้วยความไบรท์วินเนาะเขา mass นะคะ เราก็เลยไปจอดรถข้างๆ food support food truck ของน้องๆอะนะคะ ก็พอไปต่อคิวนะ เราไปถึงก็เที่ยงครึ่งแล้วอะเที่ยงครึ่งเกือบบ่ายโมงแล้วอะซึ่งอาหารมันก็ทยอยจะหมดแล้วอะแล้วมารีไปต่อข้าวไข่เจียวต่อน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีแฟนคลับของน้องวินด้วยกันเนี่ยแหละมาทักของมารีว่าคนนี้ใช่ไหมคะที่ขอกรี๊ดงานซูเปอร์ซีเรียลได้จ้าเขาจำฉันได้ฉันอายเหมือนกันนะ <laughs> ในความไปดูคอนเสิร์ตน้องไบรท์วินนะก็มีแฟนคลับของน้องจำเราได้อะเธอ แสดงว่าเขาอะไรเขา mass มากนะ มีคนดูคลิปเราอะไม่รู้ว่ากี่คน ก็ขอบคุณมากนะคะที่อดทนดูแฟนคลับโนเนมคนนี้นะ แต่โมเมนต์ขนาดนั้นนะเดี๋ยวขึ้นคลิปไว้ให้นะคะ ที่เขากรี๊ดงานซูเปอร์ซีเรียลคือแบบไม่ไหวอะแบบ เราก็ตอนน้องวีประกาศว่า C อะเรารู้แล้วว่า ไม่น่าจะใช่เราหรอกอะไรมันจะโชคดีอะไรขนาดนั้นวะอะไรอย่างเงี้ยพอบอก C3 เท่านั้นแหละ โยนโทรศัพท์ทิ้งเลยจ้ะโมเมนต์น่ะที่ได้จากกล้องอะก็คือจากคนอื่นนะ คนอื่นเขาเก็บโมเมนต์ไว้ให้นะ ไม่งั้นก็ไม่ได้เห็นสภาพตัวเองอะเพราะว่าตกใจแล้วก็ดีใจแล้วก็แบบอั้นน่ะอันอัดอั้นน่ะ ก็เลยบอกว่า พี่ก็จีขอกรี๊ดทีหนึ่งไม่ไหวแล้วแบบอ้ายไม่ไหวแล้วมันแบบ รู้สึกว่าโอ้โชคดีว่ะอะไรอย่างเงี้ยอร่อยจริงนะคะ แก้วนั้นอร่อยนะจ๊ะก็น้องวินทำอะ <laughs> <laughs> อ่ะต่อ พอเราประทับใจตรงแมตช์นี้นะแมตช์ที่มีแฟนคลับของน้องด้วยกันเนี่ยจำเราได้เราก็โอ้โหสุดยอดแสดงว่าน้องอ่ะยิ่งใหญ่มากนะ แล้วก็พอได้กินสรุปมาลีได้กินข้าวไข่เจียวกับกะเพรานะคะ ฟู้ดทรัคเนี่ยเยอะมากๆนะยังหมดเลยอ่ะคิดดูดิ คนเยอะขนาดไหนอ่ะไม่อยากจะพูด ร้อนด้วยนะคะวันนั้นนะ prop จัดเต็มมากนะก็แต่งคล้ายๆแบบนี้แต่ว่าใส่เสื้อ Valence แบรนด์ของน้องวินนะจ๊ะให้รู้ไปเลยว่าเราสังกัดไหนนะจ๊ะ <laughs> นะได้เข้าก็ เกือบบ่ายสามไหมแล้วก็งานคอนเริ่มเลทนิดนึงเริ่มบ่ายสามครึ่งประมาณเนี้ยค่ะ ก็ความประทับใจนะขอดูโพยแป๊บ อ่ะโพยมาแล้วนะคะ ตอนเปิดตัวเขาให้พูดถึงตอนเปิดตัวตอนเปิดตัวน้องก็ ลงมาจากฮอเลยจ้ะ เป็นเหมือนสายลับนะสายสืบ spy 007 <laughs> นะคะ ก็โคตรเท่บอกได้คำเดียวว่าโคตรเท่นะ แล้วก็จะบอกว่าอะไรคำว่าแล้วก็เนี่ยจะบ่อยหน่อยนะโทษที <laughs> น้องวิน ร้องเพลง ส่วนใหญ่จะเป็นเพลงช้าๆนะคะที่น้องเลือกนะ ก็เดี๋ยวขึ้นคลิปไว้ให้เพราะว่า ความตื่นเต้นตอนนั้นจำชื่อเพลงอะไรไม่ได้เลยนะคะแค่อยากจะมารีวิว ความอินที่เราได้นั่งบัตรดอย 2,000 ที่อยู่บนยอดดอยตรงกลางนะคะ จุดโฟกัสเราก็ดีนะ แล้วเขาก็น้องวินโชว์โซโล่กีตาร์จ้ะกีตาร์ ได้ข่าวว่าน้องเพิ่งฝึกนะก็ทุ่มเทน่าดูแหละเพราะว่า ดีมาก มันเป็นผลงานที่ดีมากนะคะแล้วมีช็อตหนึ่งที่น้องวินอะไม่รู้ได้อัดคลิปหรือเปล่าน้องวิน ทำขาไมค์อะล้มแต่ว่าเขาด้วยความมีสติอะเขาก็คว้าขึ้นมาแล้วก็ performance ต่อได้อะ สติดีมากสมแล้วที่แบบเข้าวัดทำบุญอะไรบ่อยๆนะดูแบบ ไม่หลุด ง่ายๆโฟกัสตรงจุดข้างหน้าได้ดีมากๆนะจ๊ะ แล้วก็มี ช่วงร้องเพลงเพราะเราคู่กัน มันก็ทำให้หวนถึงภาพเก่าๆนะแล้วก็มีโมเมนต์หนึ่ง อีกเช่นเดียวกันนะไม่รู้ว่าอัดคลิปไว้หรือเปล่า พี่ไบร์ท เขาพูดว่าเนี่ยมันทำให้เห็น คิดถึงบรรยากาศเก่าๆนะน้องวินก็เลยบอกว่า ใช่คิดถึงเลยอ่ะคิดถึง ก็บอกว่า คิดถึงซีรีส์เหรอ พี่ไบร์ทบอกขยี้ไงพี่ไบร์ทขยี้คิดถึงซีรีส์เหรอ ไอ้คนน้องก็ไม่ยอมนะคนน้องก็บอกว่าคิดถึงพี่นั่นแหละ เป็นไง เจ้าไบร์ทไปไม่เป็นจ้ะ เจอของจริงเขาไม่ของจริงเขาไม่กลัวจ้ะเธอ ต่อแล้วทีนี้เขาก็ร้องเพลง อะไรนะ อ๋อน้องวินในงานคอนเนี้ยที่พิเศษเพราะว่าน้องวินโซโล่กีตาร์ใช่ไหมพี่ไบร์ทโซโล่ เปียโน เล่นเปียโนนะคะ ก็ละมุนละไมละม่อมนั่นแหละ ละมุนละม่อมใจอยู่นะคะ ส่วนเพลงของน้องก็มีคนนั้นต้องเป็นเธอก็ อีกเช่นเคยมีเสียงอีนี่เข้าไปตลอดนะคะ ร้องเป็นร้องเก่งอยู่เพลงเดียวอ๋อไม่ใช่ ต่อ แล้วก็มีเพลงที่น้องวิน เขาบอกว่าเป็นเพลงที่น้องๆชอบแล้วก็คัดกันมาเองนะจ๊ะ เพลงต่อไปที่จะพูดถึงเนี่ยคือ ภาพเปิดตัวของน้องวินเนี่ยดีมากเพราะว่าน้องขับรถ หรูอะรถอะไรไม่รู้จำไม่ได้ถ้าใครรู้ก็บอกด้วยนะคะ รถหรูมาก ขับมากลาง stage เลยซึ่งมันโคตรเท่อะ คน มันดีมากนะเพราะเราดูจากมุมยอดดอยไงเราก็จะเห็นแบบบรรยากาศทุกคนโอ้ย ดีมากดีมากบัตรดอยไม่ได้ธรรมดานะ ว่าดีว่ะฟีลลิ่งมันได้อะ เรื่องน้องวินขับออกมาจาก stage แล้วอะไรอีกอุ้ยตอนนี้ ถ่ายคลิปไว้แน่นอนเดี๋ยวจะโชว์คลิปอันนี้ค่ะ น้องวินเต้นกับ แดนเซอร์ชุดสีเขียวนีออนอะแซ่บมากแม่ อยากจะแกะอีนั่นออกไปจากตัวน้องนะห่วงน้อง <laughs> ไม่ได้นะมันคือการแสดงนะคะก็ น้องเป็นคนไม่ชอบเต้น แต่ว่าพอมีงานคอนอะไรอย่างเงี้ยน้องก็จะซ้อมหนักมากนะคะน้องวินอ่ะ อันเนี้ย ชุดเขียวนีออนเนี่ยขึ้นไปบนตัวน้องวินเลยนะก็อุ้มเลยอ่ะน้องวินอุ้มอ่ะแต่ก็น่าจะเบาอ่ะไม่น่าจะหนักเพราะว่าน้องวินแบบ ทำท่าแบบสบายสบายอ่ะ keep cool ได้อยู่ keep cool อยู่ พอเรื่องเต้นแล้วอะไรอีกอ๋อเพลงซิงเกิลใหม่ของเขาเพลงเริ่มใหม่เนาะก็จะ แต่งชุดเหมือนใน MV เลยนะคะเสื้อหนัง ดำ ก็เพราะแหละนะ น้องร้องอะไรก็เพราะ มารีวิวพี่ไบร์ทนิดนึงแล้วกัน พี่ไบร์ทก็ คงคอนเซปต์หล่อหล่อเขาเรียกอะไร หล่อละถ้วยอ่ะ เออ แต่เราไม่ชอบสายหล่อมากไง <laughs> เราไม่ชอบสายหล่อมาก เราชอบสไตล์สดใส ชอบความแบบ purity ที่น้องวินแบบสดใสแบบมีเต็มๆนะคะเราก็เลย หวยมาตกที่น้องนะ ก็เลยชอบน้องวินมากกว่าพี่ไบร์ทนิดนึงค่ะ แต่ก็โดนพี่ไบร์ทตกไปหลายช็อตอยู่นะ งานคอนเนี่ย ยังไม่ออกจาก Impact นะทุกคนก็เรายังดูวนๆไปขนาดบัตรเรา 2,000 นะ แล้วคนที่บัตรแบบใกล้กว่าเราอะ คงจะแบบฟินตายเลย เพราะว่าน้องออกมาเล่นกับแฟนคลับเยอะมาก ก็คือแบบเหมือนเป็นคอนเสิร์ตในบ้านของเขาจริงๆ เขาตั้งใจจะแบบเป็น Family Concert ประมาณเนี้ย แล้วมันก็ได้ feel นั้นนะ feel แบบครอบครัวครอบครัวมาดู คอนเสิร์ตที่แบบน้องอยากร้องอยากเต้นนะ เพลงอะไรก็ทำเต็มที่อะไรเงี้ย จะบอกว่าช่วงแรปที่น้องวินแรปนะ โคตรดีที่พี่ก๊อฟมา พี่ก๊อฟ Fucking Hero อ่ะ คือดีมาก ทุกคนคือโยกตามเต้นตาม สนุก เพลงเนี้ยสนุก เพลงอื่นไม่รู้จำ feel ไม่ได้ แต่เพลงเนี้ยสนุกมาก เพลงที่น้องวินแรปเนี่ย มันได้ว่ะ นะ แล้วก็จะพูดถึงเรื่อง เอาช่วงเซอร์ไพรส์ วันเกิดของพี่ไบร์ทนะคะ เพราะว่าพี่ไบร์ทก็จะเกิดวันที่ 7 ธันวา น้องวินก็เลยแอบเซอร์ไพรส์นะคะ ซึ่ง ก็น่ารักอ่ะ เป็นโมเมนต์น่ารัก ก็เอาเค้กมาการองนะ ก็ น้องวินขายเก่งมาก กิน เขาเรียกอะไร ดื่มน้ำโชว์อ่ะ ยังเย็นอยู่เลยครับ ตั้งแต่เช้ากระติกก็ยังเย็นอยู่เลย เหมือนมาการองผมอ่ะ ตอนนี้ก็ยังเย็นอยู่เลย <laughs> ก็คือขายทั้งแวเลนส์ทั้งซูรีนะ ขายแบบเก่งมากนะ เป็น CEO ยอดนักขายจ้ะวันนั้นนะ tie-in กันไม่หยุดเลยนะ สองคนพี่น้องเขาอะทั้งไบร์ททั้งวินเลย tie-in กระติกน้ำค่ะ <laughs> เขาไม่เรียกกระติกน้ำดิ ใช่ป่ะ แล้วก็ ที่เซอร์ไพรส์แฟนคลับอีกอย่างก็คือเขาจะมี ช่วงแบบร้องเพลงไปด้วย แล้วก็ น้องจะนั่งเหมือนรถลากอะ ไปรอบ stage เลย เพื่อจะทักทายแฟนคลับทุกคนอะแบบ say hi touch hi touch กันเลยอะก็ดีค่ะ ก็คือทั่วถึงอะ ค่อนข้างทั่วถึงยกเว้นบัตรดอยนะ อีบัตรดอยก็นั่งอยู่บนไป เพราะว่าต้องเจียมเนื้อเจียมตัวนะ อยากได้บัตรดอยดีนะ ต้องนั่งดูวิวค่ะ ดูโมเมนต์คนอื่นกลับไป เสพโมเมนต์คนอื่นก็ฟินนะ เราชอบนะ เพราะว่าเราชอบเห็นบรรยากาศทั้งหมด น่ารักดี ไฟก็สวย ไฟสีสวยมากวันนั้นน่ะ พี่ไบร์ทวันนั้นกอดน้องบ่อยมาก แล้วก็มีโมเมนต์น่ารักๆเยอะ อย่างเช่น แอบเขาเรียกอะไร แอบจุ๊บอะ แอบจุ๊บเงี้ย แต่ไม่โดนอะ ไม่โดน ทุกคนไม่โดน แต่น้องวินเขาทำท่าขิงทำให้แบบเอ๊ะ อะไรอย่างเงี้ย ก็น่ารักดี พี่น้อง <laughs> น่ารักดี แล้วก็ช่วงสุดท้ายค่ะ ช่วงสุดท้ายเขาก็ทำฟอร์มเป็นแบบเหมือนจบคอนเสิร์ตแล้วขอให้ทุกคนเดินทางกลับบ้านนะคะเนาะแต่ว่าไม่ยอมเปิดไฟจ้ะทำให้เรารู้ว่าเขาต้องการให้แฟนคลับแบบเรียกร้องว่าเอาอีกเอาอีกอะไรอย่างเงี้ยนะตามสไตล์นะสงสารคนในหอมากเลยคือคอแตกไปแล้วนะแต่ว่าแบบสนุกทุกคนสนุกเหมือนมีพี่นำเชียร์น่ะไบร์ทวินไบร์ทวินอะไรอย่างเงี้ยทั้งคอนเสิร์ตนะคะแล้วก็น้องออกมาจริงๆสรุปไม่จบนะอ๋อจบช่วงสุดท้ายก็คือเป็นเพลงนี่เป็นเพลงแบบ EDM อะเอาใจน้องวินสุดๆแล้วน้องวินเต้นด้วยนะจ๊ะแต่ถ่ายคลิปไม่ทันอันเนี้ยถ่ายไม่ทันแน่นอนเพราะว่าเรา enjoy moment ที่แบบเขาเปิดเพลง EDM นะก็เต้นไปกับน้องเพราะเราสัญญาไว้ในงานซีเรียลแล้วว่าเราจะเต้นทุกเพลง เพลงช้าเพลงเร็วเต้นหมด เราก็เต้นหมดอะ enjoy ไปกับเขาพอปล่อยจอยมันก็จอยนะจ๊ะก็สรุปจบคอนเสิร์ตงาน sidebyside คอนเสิร์ตแบบ happy มาก happy มากกับเพชรดีเพชรประมาณตีหนึ่งค่ะ ถึงตีหนึ่งค่ะ นี่ขนาดคอนเริ่มบ่ายสามนะถึงเพชรบุรีตีหนึ่งค่ะ ถ้าคอนเริ่ม6 โมงเย็นนี่ไม่ป่าไปตีห้า <laughs> นะทุกคนก็ด้วยความเป็นแฟนคลับต่างจังหวัดนะคะ ก็จะประมาณนี้แต่เราโชคดีที่เราได้มีโมเมนต์ร่วมกับน้องวินแบบเขาเรียกอะไรตัวต่อตัวกับน้องวินไปเมื่องานซูเปอร์ซีเรียลแหละ ก็เลยรู้สึกว่ามันเติมเต็มแล้วมันสู่คลิปเขาเรียกอะไรชีวิตติ่ง complete นะน้องวินลืมเมาส์เรื่องแขกรับเชิญน้องวินค่ะ เป็นพี่ก้าวนะพี่ก้าวฮอร์โมน <laughs> นะคะเขาก็สู่ขิตกันไปเราก็ feeling เหมือนน้องวินเลยก็คือสู่ขิตเพราะว่าเราได้ทำกิจกรรมอะไรร่วมกับน้องวินในงานซูเปอร์ซีเรียลค่อนข้างเยอะ ดังนั้น โอเค happy ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องมาลีมีของด้วยนะคะ อยากให้ถึง1,000คนเร็วๆนะ กดติดตามมาหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย